ทีมชาติไทยเริ่มมีหวัง หกสิบ กว่าล้านคน ทรัพยากรมากกว่าหลายเท่าตัว ห้าแสนคนที่กล้าไปฟุตบอลโลกแบบไม่อายประเทศใหญ่กว่า มันอยู่ที่หัวใจล้วนๆ เคปเวิร์ด ทีมเล็กที่ฝันใหญ่กว่าทะเลแอตแลนติก บนแผนที่โลก จุดเล็กๆ กลางมหาสมุทรแอตแลนติก ที่ชื่อว่าเคปเวิร์ดแทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่วันนี้ประเทศที่มีประชากรไม่ถึง ห้าแสนคน กลับสร้างเรื่องราวที่ทั้งโลกต้องเหลียวมอง เพราะพวกเขากำลังจะไปฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ประเทศที่โลกแทบไม่รู้จัก เคปเวิร์ด หรือชื่อทางการว่าคาโบเวดี คือประเทศหมู่เกาะภูเขาไฟราว สิบ เกาะ กลางมหาสมุทรแอตแลนติก อดีตเมืองขึ้นของโปรตุเกสที่เพิ่งประกาศเอกราชเมื่อกว่า ห้าสิบ ปีก่อน ประชากรทั้งหมดทั้งประเทศมีไม่ถึงครึ่งหนึ่งของคนในกรุงเทพ พื้นที่เล็กกว่าจังหวัดชลบุรี แต่หัวใจของพวกเขาใหญ่กว่าทวีปทั้งแผ่น ในประเทศนี้ไม่มีสโมสรใหญ่ ไม่มีลีกดัง ไม่มีนักเตะระดับโลก มูลค่ารวมทั้งทีมชาติไม่ถึง สามสิบ ล้านยูโร เทียบเท่าค่าตัวนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์หนึ่งคนในยุโรปเท่านั้น ฟุตบอล ความฝันที่ไม่มีใครเชื่อ แม้ทุกอย่างจะดูเล็ก ทั้งสนามหรืองบประมาณ แต่สิ่งที่ไม่เล็กเลยคือความฝัน พวกเขาเริ่มต้นจากศูนย์ สร้างลีกฟุตบอลเล็กๆ ขึ้นในประเทศ ส่งโค้ชรุ่นใหม่ไปเรียนรู้จากยุโรป เปิดค่ายเยาวชนในเกาะต่างๆ เพื่อให้เด็กได้เตะบอลแทนการหลงทางในความยากจน และแม้จะมีนักเตะเชื้อสายเคปเวิร์ดหลายคนที่เลือกไปเล่นให้ประเทศอื่น เช่น หลุยส์นานีของโปรตุเกส หรือปาทริกเอฟรา ที่เลือกฝรั่งเศส แต่คนที่ยังอยู่เลือกกลับมาใส่เสื้อฟ้าแดงของชาติเล็กๆนี้ คือคนที่เชื่อในปาฏิหาริย์ จากแรงกิ้งอันดับ เจ็ดสิบ สู่ตัวฟุตบอลโลก ทีมชาติที่ไม่มีซุปเปอร์สตาร์ ไม่มีนักเตะจาก ห้า ลีกใหญ่ยุโรป มีเพียงคอสตากองหลังจากบิยาเรอัลเพียงคนเดียวที่เล่นในลาลีกา และเจ้าตัวยังบาดเจ็บพักยาว แต่เคปเวิร์ดก็สู้จนได้สิทธิ์ลงแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนแอฟริกา อยู่กลุ่มเดียวกับแคเมรูนและแองโกลา ที่มีมูลค่ารวมสูงกว่าเกินเท่าตัว เริ่มต้น สาม นัดแรก หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ชนะ ฟอร์มยังไม่เข้าที่ แต่พวกเขาไม่ยอมแพ้ จนวันหนึ่งจุดเปลี่ยนก็มาถึง แคเมรูนสะดุดเสมอ ในขณะที่เคปเวิร์ดเริ่มรัวชัยชนะ ห้า นัดติดต่อกัน จากทีมที่ใครมองว่าเป็นไม้ประดับของกลุ่ม กลับกลายเป็นทีมที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของตาราง และตอนนี้พวกเขาเหลือเพียงอีกหนึ่งก้าวเพื่อไปยืนในเวทีที่ไม่มีใครเคยคิดว่าชาติเล็กแบบนี้จะไปถึงได้ ฟุตบอลโลก หลังสร้างผลงานสุดยอดด้วยการไม่แพ้ใครติดต่อกัน หก นัด เคปเวิร์ดเดินทางมาถึงเกมสุดท้ายของรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก วันที่ สิบสาม ตุลาคม วันที่ทั้งประเทศหยุดหายใจ โปรแกรมวันนั้นคือการเปิดบ้านเจอกับเอสวาทินี บนตารางคะแนนพวกเขามี สิบแปด คะแนนเท่ากับแคเมรูน สองทีมที่มีชะตากรรมผูกกันเหมือนเส้นด้ายเส้นเดียวกัน เคปเวิร์ดต้องชนะเพื่อการันตีตั๋วไปฟุตบอลโลก หรืออย่างน้อยต้องลุ้นให้แคเมรูนไม่ชนะในเกมของพวกเขา แต่แทนที่จะรอปาฏิหาริย์จากที่อื่น พวกเขาเลือกที่จะสร้างปาฏิหาริย์ด้วยเท้าของตัวเอง เสียงนกหวีดแห่งประวัติศาสตร์ เก้าสิบ นาทีต่อมา เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น สกอร์บอร์ดบนสนามโชว์ตัวเลข สาม ต่อ ศูนย์ สนามแทบแตก นักเตะกอดกันกลั้นน้ำตาไม่อยู่ แฟนบอลทะลักลงจากอัฒจันทร์ หลายคนร้องไห้ หลายคนวิ่งรอบสนามโบกธงชาติเล็กๆ ที่พวกเขาต้องเย็บกันเอง ทั่วประเทศออกมาฉลองกลางถนน ไฟในเมืองหลวงปราส่องบนธงสีน้ำเงินแดงของชาติ เสียงเพลงดังไปทั่วหมู่เกาะ เด็กๆเตะลูกบอลพลาสติกกันกลางถนน ตะโกนว่าพวกเราไปฟุตบอลโลกแล้ว และใช่ครับ นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เคปเวิร์ดได้ไปฟุตบอลโลก ประเทศที่เล็กที่สุดอันดับสองในประวัติศาสตร์ที่เคยทำได้ ผลงานระดับตำนานของชาติเล็ก สิบ เกมในรอบคัดเลือก พวกเขาชนะถึง เจ็ด นัด เสมอ สอง แพ้เพียงเกมเดียว เก็บแต้มมากกว่าแคเมรูน ชาติที่เคยไปฟุตบอลโลกมาหลายครั้ง ไม่มีใครคาดคิดว่าเกาะภูเขาไฟกลางทะเลแห่งนี้ จะเขียนชื่อไว้ในตำนานฟุตบอลโลก แต่พวกเขาทำได้ด้วยหัวใจ จากประเทศที่ไม่มีใครรู้จักสู่เสียงที่ดังที่สุดในโลก ไม่มีนักเตะดังจากพรีเมียร์ลีก ไม่มีสนามซ้อมทันสมัย ไม่มีแม้แต่ความคาดหวังจากโลกภายนอก แต่สิ่งที่พวกเขามีคือมั่นใจในฟุตบอล มั่นใจว่าเกมนี้ไม่ใช่เรื่องของชื่อเสียงหรือเงินทอง แต่เป็นเรื่องของหัวใจที่เชื่อว่าทุกชาติมีสิทธิ์ฝันได้ เคปเวิร์ดไม่ได้แค่ไปฟุตบอลโลก พวกเขาได้พิสูจน์ว่าประเทศเล็กไม่ได้หมายถึงความฝันต้องเล็กตาม และสำหรับทีมชาติไทย บางทีแรงบันดาลใจอาจจะไม่ได้อยู่แค่ในยุโรปหรืออเมริกาใต้ แต่อยู่ในหมู่เกาะเล็กๆ กลางมหาสมุทรแอตแลนติก ที่ชื่อว่าเคปเวิร์ด ประเทศที่ไม่มีทรัพยากร ไม่มีซูเปอร์สตาร์ ไม่มีเงินมหาศาล แต่มีสิ่งที่ทีมใหญ่บางทีมไม่มี คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ห้าแสนคนกับความฝันที่ใหญ่เท่าทวีป ถ้าเคปเวิร์ดไปฟุตบอลโลกได้ แล้วทำไมเราจะไปไม่ได้